ครับพี่น้อง เดี๋ยวทีมงานลูกอีสานมานานนะดูไอ้บ่าวพี่น้อง ผมจะพาหาข้องกะปอมพี่น้องหาข้องกะปอม ดูสิหมามามาพี่น้องเลยช่วงพักเที่ยง ช่วงพักทานข้าวเราก็เลยว่าแวะมาหาสักหน่อยดูสักหน่อย เผื่อจะมีนะพี่น้อง นี่ก็ น้ำหมามาด้วย เป็นชายทุ่งไม่รู้จะมีหรือเปล่า นี่แต่พี่น้องเอ้ยชีวิตของคนอีสานบ้านนอก หาอยู่หากินตามภาษาอีสาน ว่าน่ามีนะเนี่ย น่ามีพี่น้อง บ่เห็น ที่ โอ้ ต้นส้มกลีบ ต้นอะไรไม่รู้เนี่ยลูกอะไรเนี่ย ลูกอะไรกี้พี่ดม โอ้รอย ไฟไหม้พึ่ง อืม เออ เดี๋ยวเราไปดูทางนู้นดีกว่าพี่น้อง ดูทางรั้วตรงรั้วน่าจะมี หายากพี่น้อง ยากเลย ก็เห็นไหมเดี๋ยวดูรั้วดูถังดูรั้วดิ ไม่ค่อยมีพี่น้องไม่ค่อยเห็น ฝนมันตกแล้วก็ อบอ้าวพี่น้องมันก็ไม่ค่อยขึ้น ปกติก็มีเยอะ ถ้ามีมันขึ้นมาผงกผงกหัวพี่น้อง แต่ทำเลโคตรดีเลยอ่ะ เมื่อกี้มีเมื่อกี้ ค่อยหมานเลยเว้ย มีไหมลูกมีไหม กี้มีไหมกี้ ดูดิเน็บดูดิดูดิมีกันแลเราไหมเข้าไปดิ เข้ากันในดูดิ ไอ้เร็วช่วยกันเร็ว เข้าไปดิเข้าดูดิมีไหม มีป่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูดิ มีไหม หอบเลย ตัวนี้หอบเลย ป๋ากลับเด้อป๋ากลับเด้อ ไปต่อไม่ไปหรอกไป กลับกลับดีกว่า หากลับดีกว่า อันนี้เป็นต้นยางพี่น้อง มันไม่ขึ้นถ้าถ้ามันขึ้นมันก็ขึ้นเยอะ ก็ดูทิวทัศน์แล้วกันดูวิวที่สวยบ้านนอกบ้านนอก คนอีสาน เดี๋ยวระวังเดินลิกกี้เด้อ เดี๋ยวเราหาตอนนี้ดูกี้เบากี้เบากี้เบากี้แล้ว พ่อหายนี่ก่อนพ่อหาย กะปอมก่อน เป็นป่าไผ่ริมรั้วเดิมแหละ ลอดปุ่นน้ำลอดลวดน้ำ สายมันจะไม่ลงมั้ง นู่นกระท่อมเถียงนาอยู่นู่นพี่น้อง กระท่อมเถียงนาให้อยู่พูน ลองหาใกล้ๆบ้านพี่น้องหาใกล้ๆ แต่ว่าถ้าไม่มีก็ไม่มีแต่ถ้ามีมันก็หลายพี่น้อง ไปหาไป ปอมเห็นกี้ก็วิ่งหนีไปแล้วปอมดูท่าทางนี่ ไม่มี ปกติมันจะขึ้นตามเสารั้วอะไรง้อยอะไรง้อยเลย รู้สึกว่าไม่มี ไม่มีกลับบ้านพี่น้อง กลับบ้านเถียงนา นี่คือเถียงนายายเคนครับสถานที่ชุมนุม ยามแรงก็ออกนู่นบ้านใหญ่อยู่ตรงนู้นบ้านใหญ่อยู่ตรงนู้น ไร่ทั้งพื้นทั้งเห็นเห็นทั้งทั้งหมดเลยครับ ทั้งหมดเลยบริเวณนี้คือไร่ ของตระกูลเรา ทั้งหมดเลยที่ว่าเห็นเป็นพื้นยาวยาวๆน่ะนะครับ มีไหมเนี่ย เก็บผักก็ได้พี่น้อง เก็บผักกระเดาไป ลนไฟกินพี่น้อง ผัดแซ่บๆ ก็ต้องหลายพี่น้องเพราะว่าบ้านเขามันหลาย กระเดาเดือหลายขนาดเลยกระเดา ยอดสวยงาม ยอดสวยงามยอดสวยงาม ชอบลนไฟกินไหมลนไฟช่างชอบเลย นี่ชอบเลยลนไฟกินนะ โอเคนะครับเดี๋ยวไอ้เบา ทีมงานอีสานบ้านนาขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โดยการเก็บเราไปกินกับข้าวนะครับนี่คือวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านนอกนะครับ ก็เป็นอยู่อย่างอีสานก็หากินโดยอีสาน วันไหนหากินได้ก็หาได้วันไหนหากินไม่ได้ก็ไม่ได้พี่น้อง ก็วันนี้ก็คือแค่มา ไอ้บ่าวก็แค่มา ช่วงเวลาพักเที่ยงนิดหน่อยก่อนเขารอเขาทำกับข้าวเสร็จนะแล้วไอ้บ่าวก็เลยมาหาของกระปอมแต่ตอนนี้ไม่มี วันนี้วันนี้มีพี่น้อง ก็เดี๋ยววันหน้ามีเราจะถ่ายให้ดูนะครับ ขอบคุณครับที่ชมคลิปอย่าลืมกดติดตามลูกอีสานบ้านนาด้วยนะครับสวัสดีครับ